สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากคลิปที่เพิ่งจำลองสถานการณ์ไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแม่บ้านเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเอ่อไม่เคารพสถานที่ไม่เคารพลูกค้านะคะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท แล้วก็จริงๆเนี่ย
อ่า แม่บ้านนะคะ ควรที่จะมีพฤติกรรมที่ดีแล้วก็พูดจาไพเราะนะคะ
ใช่ ให้บริการลูกค้าได้ดีกว่านี้
แล้วก็อะไรคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยแม่บ้าน
นะคะต้องมีจรรยาบรรณในการใน
ทำงาน
ในการทำงาน แล้วก็มีจรรยาบรรณในอาชีพของตัวเองก็คือ คือเขาจ้างมาก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยให้สะอาด
ใช่เป็นการบริการที่ดีไม่ควรเหวี่ยงใส่ลูกค้าด้วยใช่
ทำ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็วิธีการแก้ไขสถานการณ์นะคะ
ก็คือการจับแม่บ้านกับลูกค้าคือแยกกัน แล้วก็พูดขอโทษ แล้วพูดกันด้วยเหตุผล แล้วก็ให้ แล้วก็ให้ service ลูกค้าเป็นการไถ่โทษนะคะ
ค่ะ ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขปัญหาจากที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ โรงแรมของเรานะคะก็จะเกิดการเสียชื่อเสียงได้แล้วก็โดน complain ได้ค่ะ และเรื่องนี้นะคะที่เล่าทั้งมาทั้งหมดที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่นการมีมารยาทที่ดีค่ะ การบริการที่ดีแล้วก็การแก้ไขปัญหา
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องเจอแน่นอนในอนาคตค่ะ โอเคค่ะ วันนี้การ present ของเรานะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ